ว้าย น้อง เอา
หยัง
อย่างแกหล่อน
หยัง
ไง ไม่ค่ะ คืออยากมีคนสอบถามมาเนาะว่า แจ๊คกี้ เจ๊มอนกับยายหยีเขาเลิกกันแล้วเหรอ ไม่เห็นเขาถ่ายคลิปคู่กันเลย มึงจะมาเลิกกันเนี่ยค่ะ มาเบิ่งคลิปไปค่ะ เขานอนนำกันค่ะ มาเบิ่ง ก็กันกัน แม่ละกินบ่ได้นอนบ่หลับ บ่เห็นเขาถ่ายคลิปคู่กันเลย ซุมื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นว่า กูก็จักสิตอบว่าจั่งใดเนาะ ในความเป็นจริงเขาก็รู้จักอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรแม่นบ่ล่ะ
ก็ไก่เนาะ ก็มี
รู้จักอยู่ว่าเลิกกันแล้ว เขาก็เลิกกันงานแล้ว เขาก็ไปนอนนำกัน กอดกันเรื่องสิ ก็ทักแชทให้เบิ่งติล่ะ มีเงินหลายบ่ล่ะ มีเงินหลายบ่ล่ะ คันหาเขาฟ้อง พรบ อีแกก็จังสิบ่ได้เสีย พูดถึงว่ารูปน่ะถ่ายไว้หลายโพดล่ะ ถ่ายเขานอนกอดกันกับผ้าห่มเขียวนั่น อันนี้เขาบ่ทันเอาผ้าห่มเขียวมานะคะ อันนี้ผ้าห่มรีสอร์ทค่ะ
ผ้าห่มในตำนานติ
ผ้าห่มรีสอร์ทค่ะ ไม่ใช่ผ้าห่มเขียวนะคะ ถ้าเป็นห่มเขียวคือรูปจริงค่ะ ไม่ใช่รูปตัดต่อนะคะ สอบถามแจ๊กกี้ได้เลย ฉันมีรูปเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวกูไปแปลงหน้าก่อน ไปเปลี่ยนหน้าพี่น้อง คันแจ๊กกี้แบบว่าโพสต์รูปลงแล้วเปลี่ยนหน้าเป็นรูปการ์ตูนปิกาจูกับใจแอน
ปิกาจูยังไม่จัง ปิกาจูไปยืมใจแอน
ปิกาจูนี่ เอาเสียงยังขันมาอยู่ เอาใจแอนกับโดเรมอน โอ โนบิตะชิง อิหยังเกาะ เอิ้นหยังเกาะ นั่นล่ะ ก็แสดงว่ารูปคนสองคนนี้นะคะ เพราะเขานอนกอดกันตลอดเลย เราก็นอนกับเขาเหมือนกัน ขนาดเขานอนนำเนาะ เขายังว่าไว้หน้าไว้ตาค่ะ เขาก็ยังนอนกอดกัน ฝนตอนแรกเพิ่นว่ายายยีว่า
ตอนไหนวะ
ตอนไหน
โอ้ ตอนไหนเหรอ ตอนไหนที่นอนด้วยกันก็กอดกันตลอดค่ะ จะให้ฉันพูดหรือเปล่าคะ ฉันเห็นค่ะ ทุกคนเป็นพยาน ถ้ารู้จักแม่บุตรกับแม่น้อยไปถามแม่บุตรกับแม่น้อยดูนะคะ เพราะว่าแม่บุตรนั้นมันล่อซื้ออีแจ๊คนะคะ แจ๊คถ่ายรูปให้ดูหลายครั้งค่ะ ว้าว